ฮัลโหลยิ้มแย้มคลีนิคสวัสดีค่ะ ลูกช้างบาดเจ็บ yimyam TV สวัสดีค่ะ วันนี้ยิ้มแย้มคลีนิคเปิดให้บริการแล้วค่ะ อันดับแรกก็จะมาแนะนำกันก่อนนะคะ
โอเค
มีเปล มีโมบาย มีพลาสเตอร์ มีที่ดูหู มีวัดที่วัดไข้ มีที่ดูดขี้มูก มีที่วัดหัวใจ และ มีที่ชั่งน้ำหนัก แล้วมีที่วัดความยาว เปสามารถไกวได้ด้วยนะคะ และมีโทรศัพท์และก็คอมพิวเตอร์ มีรถพยาบาลเคลื่อนที่ด้วยนะคะ หมอแย้มแนะนำหน่อย ได้เลย บันได กดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเปิดได้ เป็นอันนี้เป็น ที่ใส่ของแต่ไม่ได้ใส่อะไรไว้ อันนี้คือที่วัดหัวใจ ข้างหลังนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เปิดได้ แล้ว เอาสัตว์เข้าไปแล้วก็ เอียงทางลงแล้วก็ปิดประตู ส่วนอันนี้ก็เป็นเข็มขัดค่ะ แล้วถ้าเราค้างไว้นานๆนะเรากดนะมันก็จะมีเสียง และถ้าเรากดอีกรอบนึง กดตรงนี้ค่ะ ส่วนข้างหน้า ฝั่งนี้เปิดไม่ได้ค่ะ แต่เป็นฝั่งนี้เปิดได้เป็นพลาสเตอร์ แล้วก็มีอะไรอะไรเหลืออย่างเงี้ยเหมือนกับตรงนู้นเลยครบหมดแล้วค่ะและอีกอย่างหนึ่งมันเก็บข้างล่างนี้ได้ด้วยค่ะ คลินิกพร้อม อุปกรณ์พร้อม พร้อมให้บริการแล้วค่ะ พร้อมให้บริการแล้วค่ะ
โอ้เป็นอะไรเลมอนช่วงนี้ซึมซึม เอ๊ะทำไมดูตัวร้อนๆ เออ ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ยเลมอนเป็นอะไรเลมอนเลมอน เลมอน เลมอน ไม่ได้แล้วต้องโทรศัพท์หาหมอแล้ว โทรศัพท์หาหมอแล้ว
มีคนโทรมารับโทรศัพท์กันเถอะ ฮัลโหลยิ้มแย้มคล นิคสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลคุณหมอครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับน้องหมาผมไม่สบายครับไม่รู้เป็นอะไรครับคุณหมอ
โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ คุณหมอคุณหมอมีคนป่วยโทรมาหา ไปเร็ว
Let's go!
เลมอนเป็นอะไรเลมอน เลมอน
ไปเร็วไปเร็ว อะไรนะ อะไรบ้างกินข้าวไหมคะ
ไม่เลยครับวันนี้ไม่ได้ยอมทานข้าวเลยครับไม่กินอะไรเลยครับผม
เดี๋ยวตรวจ
เลมอนพี่ครับคุณหมอทำยังไงครับ
แป๊บนึงนะคะ
เลมอน
หัวใจปกติค่ะ
โอ้หัวใจปกติเหรอครับ
Aha!
แล้วทำไมไม่ยอมทานข้าวเลยเลยครับ น้องชื่อเลมอนครับอายุ4 เดือนอยู่เลยครับคุณหมอ
Heyo!
โอ้ยดูดิมันร้องโอ้ยเจ็บเหรอเลมอน
เดี๋ยววัดไข้ก่อนค่ะ
มีไข้เหรอครับ
มีไข้นิดหน่อย เดี๋ยวคุณหมอจะฉีดวิตามินเสริมให้นะคะจะได้อยากอาหาร
โอ้จะเจ็บไหมนะเลมอน
Okay.
ฉีดที่ขาหน้า เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ ไหนดูสิโอ้ โอ้เหมือนจะดีขึ้นแล้วดูสิโอ้อยากกินแล้วโอ้ติดสปาร์เตอร์ด้วยเหรอครับ โอ้ ไม่เป็นไรนะยิ้มหวานแล้วเย้ ขอบคุณมากนะครับคุณหมอค่าบริการเท่าไหร่ครับ
300 บาทค่ะ
โอเคครับรับเงินไปครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะครับ
Bye bye.
เลมอนไหนเด้ ไหนเด้
ลูกช้างบาดเจ็บเหมือนจะเจ็บที่ขานะ
Ouch!
เอามันไปที่คลินิกดีกว่า
โอ้ยเจ็บที่ขาจริงด้วยครับคุณพยาบาลเร็วนะครับคุณหมอเร็วๆพาเขาไปรักษาเลยนะครับคุณหมอ
เอาช้างออกมาเร็ว เดี๋ยวจะเอาช้างมาชั่งน้ำหนัก ตอนนี้ช้างสงบเอาไว้แล้วก็ดูดขี้มูก
โอ้ดูขี้มูกโอ้โหทางจมูกเลยโอ้สงสัยจะเป็นหวัดด้วยเนาะ
พลาสเตอร์ด้วยลืมติดพลาสเตอร์ วัดหัวใจ วัดเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับคุณหมอเขาหายแล้วเหรอครับคุณหมอคุณหมอเช็คหน่อยครับ
หายดีแล้วค่ะ
โอ้นี่ผมรู้จักเจ้าของช้างครับเดี๋ยวผมจะจ่ายเงินไปก่อนแล้วก็จะพาเขากลับบ้านครับคุณหมอเท่าไหร่ล่ะครับ
300 บาทค่ะ
300 บาทเหรอครับ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ Thank you.
หายแล้วหายแล้วบ๊ายบาย อ๋อ
คุณหมอค่ะบันทึกข้อมูลของช้างด้วยค่ะ ค่ะ
โอเค
โอ้ยจีซี่ เป็นอะไรไหม จีซี่เป็นอะไรไหมโอ้ยเจ็บก้น จีซี่เป็นอะไรไหม โอ้ โอ้ไม่เป็นไรนะจีซี่ ไม่เป็นไรนะ เป็ด Help me เป็ดโอ้ เป็นอะไรไหม โอ้เป็ดเป็นอะไรไหม
Ouch!
โอ้เจ็บกันทั้งหมดเลยเนี่ยแต่นี้ต้องหาหมอแล้วแหละคุณหมอค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะดูสิ ซึมมากเลยมาตรวจจีซี่หน่อยค่ะคุณหมอคะตรวจจีซี่หน่อยค่ะ
Okay.
มีเป็ดด้วยนะคะคุณหมอแต่ขอจีซี่ก่อนได้ไหมคะจีซี่คือซึมมากเลยค่ะ
วัดไข้ก่อน
เอาวัดไข้ก่อนเหรอคะโอเคค่ะ
ไข้ ปกตินะคะ
เหรอคะ
ไม่มีไข้ ฉันว่ามันตกใจเฉยๆ
นางแค่ตกใจเฉยๆ
เหรอคะน้องแค่ตกใจเหรอคะแล้วจะทำยังไงอะคะ
แค่ปลอบใจให้มันโอเค
อ๋อคุณหมอช่วยหน่อยได้ไหมคะทำยังไงคะปลอบใจยังไงเหรอคะอ๋อให้ความรักเหรอคะโอ้
ดีขึ้น
โหนิ่งมากเลย ซีซี่ เย้ ดูซีซี่ดีขึ้นมากเลยนะดูสิซีซี่เย้ซีซี่ดีขึ้นแล้ว
เหลือแต่แม่เป็ด
ตอนนี้ ใช่ค่ะคุณหมอเราช่วยแม่เป็ดก่อนนะคะแม่เป็ดจ๋าแม่เป็ด
เอาสติกเกอร์
อ๋อดูสิปากแม่เป็ดคือดูสิปากแม่เป็ดบาดเจ็บค่ะแล้วก็เหมือนคอเคล็ดนะคะ
เดี๋ยวเอาพลาสเตอร์มาติดที่คอ
Ouch!
ได้ค่ะโอ้แม่เป็ดจ๋าขอโทษนะจ๊ะ
แป๊บนึง
แม่ปุ๋ยไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เหมือนเจ็บเท้าด้วยนะ
แม่เป็ดจ๋าโอ้เจ็บเท้าด้วยเหรอคะ แม่เป็ดจ๋าขอโทษนะจ๊ะ
แม่เป็ดไม่เป็นอะไรมาก ฉันเห็นหมาคุณไปอึนะคะ
เหรอ
หลังนั้นมันหมาคุณไปอึ
เหรอ
ไปเก็บอึหมากันไหมคะระหว่างคุณ
โอเคค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ติด
คุณหมอคะเก็บอึเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ
แม่เป็ดดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นไหมคะ หายดีขึ้นหายดีหรือยังคะ
ดีขึ้นค่ะ ใช้พลาสเตอร์หมดเลยค่ะ
คุณหมอคะเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะการรักษานี้
300 บาทค่ะ
โอ้300 บาทเหรอคะนี่ค่ะคุณหมอคะรับเงินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณหมอขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
bye bye ค่ะคุณหมอ
บ๊ายบา
bye bye
ยแล้วก็บ๊ายบายเจ้าตัวเล็กด้วย
bye bye แม่เป็ดจ๋า เดี๋ยวฉันจะไปส่งกลับบ้านนะจ๊ะป่ะเร็วโอ้กลับบ้านนะจ๊ะ
วู้ฮู้
โอเค อยู่ตรงนี้นะจ๊ะแม่เป็ดจ๋า
โอเค
เย้วันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวช้านะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย